อยากเล่นอกในให้โดนแบบสุดๆ คุณต้องลองใช้ท่านี้ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนะครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาสาธิตท่าทางในการฝึกอกส่วนในที่ทำให้คุณมีอกในที่หนาตัดชัดสวยงามครับผมเวลาที่คุณใส่เสื้อกล้ามเสื้อคอวีอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าถอดเสื้อเดินชายหาดใดๆก็ตามครับ คุณจะเป็นคนที่แบบโดดเด่นมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีอกกลางที่ตัดโอเคไหมครับ แต่หลายๆคนครับผมมีปัญหาคือเวลาที่ฝึกท่า cable crossover หรือว่าฝึกท่า fly แล้วนะครับผมไม่ค่อยโดนอกส่วนในครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการฝึกแบบ unilateral movement คือการฝึกทีละข้างครับที่ทำให้คุณสามารถโฟกัสกล้ามเนื้ออกส่วนในได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับผมต้องบอกงี้นะครับว่าการฝึกท่า cable crossover หรือว่าการฝึกท่า fly เนี่ยครับทำให้ตัวของอกทั้งแผงทำงานแต่ยังไงก็ตามครับผมมันจะไปโดนในส่วนของ region ด้านในเนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษครับแต่หลายคนครับผมไม่สามารถสัมผัสถึงแรงต้านที่เกิดขึ้นบริเวณอกด้านในได้เนื่องจากว่าเวลาที่มันทำงานพร้อมกันใช่ไหมครับมันก็แอบจะเป็นการยากสำหรับหลายๆคนในการโฟกัสครับผมดังนั้นการใช้ทีละข้างครับจะทำให้คุณสามารถโฟกัสแล้วก็สามารถสื่อสารกับกล้ามเนื้อมัดที่อยู่ด้านในได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับผมวิธีการนะครับคือเราจะใช้ตัวอุปกรณ์ของเคเบิลนะครับในการฝึกนะครับผมซึ่งอุปกรณ์เคเบิลนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น Seven Station ด้านหลังของผมนี้นะครับหรือว่าเป็นตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพียงแค่คุณต้องปรับรอกนะครับให้เวลาที่คุณ fly ใช่ปะ แขนคุณเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าแขนคุณเนี่ยเหยียดออกนะครับแขนคุณควรต้องขนานพื้นไว้นะครับแขนอยู่ข้างลำตัวแบบนี้นะถ้าเกิดว่าอยู่สูงไปอยู่เตี้ยไปนะครับการ fly เข้ามาก็อาจจะทำได้ลำบากใช่ไหมครับดังนั้น make sure เลยว่าแขนของคุณเนี่ยนะครับมันขนานพื้นเนาะเหยียดแขนออกไปได้นะครับจับ handle มานะครับ เราต้องการให้แรงต้านนะที่เราต้องปรับตัวของ handle ไว้ตรงบริเวณนี้นะผมที่แบบเหมือนอยู่แนวเดียวกับแขนของเราแบบนี้นะครับขนานพื้นเนาะเพื่อให้แรงต้านครับผมมันเข้าในส่วนของอกด้านในได้เต็มที่ครับเพราะว่าแรงต้านมันจะมาจากด้านข้างเนาะนะครับดังนั้นต้องปรับแบบนี้ เสร็จแล้วให้คุณเหยียดแขนออก เปิดศอกงอศอกเล็กน้อยครับผมยืดอกรับนะครับจังหวะนี้จะเป็นการ stretch คือการยืดตัวของกล้ามเนื้ออกนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการ กอดเว้ยนะครับไม่ใช่วาดนะแต่เป็นการกอดเข้ามานะครับผมโดยที่คุณงอศอกและโอบนะครับผมวาดเป็นรูปครึ่งวงกลมโอบเข้ามานะครับจนกระทั่งตัวของ handle มาอยู่ตรงกลาง ประเด็นสำคัญคือเราจะไม่ทำแค่ตรงกลางเราจะทำการขยับให้ handle เนี่ยข้ามจุดกึ่งกลางของร่างกายของเรามาหนึ่งฝ่ามือฟึบแบบนี้นะครับพอเราเราบีบข้ามมาปุ๊บใช่ไหมครับการบีบตัวของอกส่วนในจะเกิดขึ้นแบบสูงสุดแต่อย่าไกลเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าไกลเกินไปไหล่หน้าจะทำงานร่วมด้วยเยอะเกินไปนะครับผมดังนั้นนะครับคือประเด็นสำคัญคือเราจะทำแบบนี้ล็อกเปิดศอกยืดอกและโอบเข้ามา วาดและบีบนะครับ อันนี้คือถือว่าโอเคแล้วนะ แต่ว่าเราต้องการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งองศา ชุบแบบนี้ครับผม โอ้โหเฮียโดน <laughs> โอ้ส่วนในนะครับ จะโดนแบบเต็มที่เลยครับผม ผ่อนลงหายใจเข้านะครับ วาดบีบ หายใจออกนะครับผม control อย่างดีครับ ผ่อนหายใจเข้าแล้ววาดบีบ หายใจออกนะครับผม ถ้าคุณไม่รู้สึกการ touching คือการแตะไปที่อกส่วนในของคุณครับผม ช่วยให้ตัวของกล้ามเนื้อนะครับ ระบบประสาทของกล้ามเนื้ออกส่วนในเนี่ย มันได้รับหรือสัมผัสถึงแรงต้านได้นะครับ ผ่อนมาปุ๊บและวาด นะผ่อนหายใจเข้า และค่อยๆวาด หายใจออกครับผม ผ่อนหายใจเข้ายืดนะครับ และบีบ หายใจออก อืมจะเป็นลักษณะนี้ครับ ทำข้างละ สิบถึงสิบห้า ครั้งครับพอครบแล้วก็คือมาทำอีกฝั่งหนึ่งเนาะนะครับผมก็คือเหมือนเดิมครับวาดเข้ามาและข้ามลำตัวไปนิดเดียวนะครับผม ในจังหวะที่สวยงามนะครับจำนวนครั้งคือต้องเท่ากับอีกข้างนึงด้วยนะไม่งั้นอกมันจะไม่เท่ากันนะครับจำนวนครั้งที่ใช้ก็คืออย่างที่บอกครับผม สิบถึงสิบห้า ครั้งครับและพักระหว่างเซตสั้นๆเนาะเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะโฟกัสตัวของกล้ามเนื้อครับอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาทีครับแล้วก็กลับมาทำใหม่ครับผมเป็นจำนวน สามถึงห้า เซตครับจะทำให้คุณสามารถโฟกัสตัวของกล้ามเนื้ออกส่วนในได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมอย่างไรก็ตามครับไอตัวท่านี้นะครับผมคุณสามารถใช้ได้สองช่วงเวลาหนึ่งคือตอนเริ่มต้นการฝึกครับถ้าเกิดว่าคุณฝึกท่านี้เป็นท่าแรกครับคุณจะโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับผมหรืออีกเวลาหนึ่งก็คือหลังจากที่คุณฝึกทุกท่าสำหรับการเล่นอกเสร็จไปแล้วนะครับผมแล้วคุณต้องการที่จะให้ตัวของอกส่วนในเนี่ยมันทำงานเพิ่มขึ้นครับก็คุณก็สามารถใช้ท่านี้ในการฝึกตอนท้ายสุดของการฝึกของคุณได้ครับผมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเนี่ยเป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นครับคุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ